Aloha Winter Party
เกเรนะครับขี่รถไกลครับ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มีพาทุกคนมาอยู่กันที่งาน Aloha Winter Party ที่ศูนย์บริการ AAS Harley-Davidson of Pattaya ค่ะ เป็นงานปาร์ตี้ที่เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ อุ่นเครื่องวอร์มคอก่อนที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่งาน Asia Harley-Day สองพันยี่สิบสาม ในวันพรุ่งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันที่จุด Register ของเรานะคะ เป็นจุดที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ทุกท่านที่เข้ามาที่งานนะคะ แล้วก็จะมีการขายเสื้อยืด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พร้อมกับเสื้อยืด Aloha Winter Party เป็นเสื้อยืดของงานนี้ด้วยค่ะ ไงกันบ้างคะกับบรรยากาศงาน Aloha Winter Party ของเรา บอกเลยว่าลูกค้า Harley Davidson ทุกคนสนุกสุดเหวี่ยงแบบสุดๆไปเลยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้บรรยากาศงาน Asia Harley Day จะสุดเหวี่ยงขนาดไหน ติดตามชม อี พี หน้าได้เลยค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย